สวัสดีครับผมคลิปนี้พามาชมสวนไผ่สวยๆที่มีการบริหารอย่างดีนะครับเป็นอีกหนึ่งโซนที่ผมจัดสรรไว้เดินเล่นนะครับเอาไว้พักผ่อนแล้วก็เอาไว้ใช้ลำด้วยซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ 6 ข้อดีของการตัดแต่งกิ่งไผ่มาบอกถึง 6 ข้อดีของการตัดแต่งกิ่งไผ่ หมายถึงการตัดแต่งกิ่งและก็สางกอด้วยนะครับ และท้ายคลิปเนี่ยก็จะบอกข้อควรรู้ในการปลูกไผ่ซึ่งจะแยกย่อยเป็นหัวข้อไป ฟังแบบสบายๆนะครับ เริ่มจากข้อดีข้อที่1ครับการตัดแต่งกิ่งการสางกอไผ่เนี่ย ก็คือการที่เราตัดกิ่งแขนงออกแล้วก็ตัดลำแม่เก่าออกนะครับลำแม่เนี่ย ก็คือลำที่แก่มีอายุเกิน4ปีเกิน 3-4 ปีขึ้นไปตัดออกเป็นระยะนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกได้ประมาณ1ปีนะครับที่ผมทำนะ ก็เคลียร์ออกให้มันโล่งๆมีโคนโล่งแบบนี้นะครับมันจะทำให้โล่งโปร่งร่มรื่นสวยงามแบบนี้เลย ข้อดีอย่างที่2ก็คือทำให้ไผ่เนี่ยสามารถออกหน่อ ตามฤดูกาลหรือก่อนฤดูกาลนั่นเองเพราะว่าการตัดแต่งกิ่งหรือการบริหารจัดการกอให้โล่งแบบนี้เนี่ยจะช่วยลด ปัญหาการสูญเสียธาตุอาหารจากลำที่ตาหน่อถูกใช้ไปหมดแล้วก็คือลำที่อยู่ด้านในนั่นเองครับส่วนลำด้านนอกเนี่ยก็จะสร้างหน่อไม้จากตาหน่อที่อยู่ด้านข้างต่อไปเรื่อยๆให้เราได้นำมารับประทานนำไปจำหน่ายต่อไปเป็นรุ่นๆไปนะครับ นี่คือข้อดีอย่างที่2ข้อดีอย่างที่3ก็คือสามารถทำให้ไผ่เนี่ยออกหน่อได้ นอกฤดูกาลนะครับก็คือสามารถทำหน่อไม้นอกฤดูกาลได้ ถ้าหากว่าเรามีการแต่งกิ่งสางกอแบบนี้เหมือนในโซนนี้เลยแล้วก็มีการวางระบบน้ำด้วยนะครับซึ่งคลิปการทำนอกฤดูกาลเนี่ยผมก็เคยทำไปหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับแต่ต้องมีการวางระบบน้ำด้วยมีการให้น้ำในช่วงหมดฝนนะครับไผ่ที่เราปลูกเนี่ย ก็จะสามารถผลิตหน่อไม้นอกฤดูให้ได้รับประทานได้อีกด้วยนะครับนี่คือข้อดีอย่างที่3ข้อดีอย่างที่4ก็คือทำให้เราเนี่ยรู้อายุของลำไผ่ที่จะตัดใช้งานก็คือหากเรามีการตัดลำแม่เก่าออกลำที่อยู่ด้านในลำที่แก่ๆนะครับลำไผ่รุ่นต่อไปเนี่ยเราก็สามารถคาดคะเนได้ว่าไผ่ชุดนี้ปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อไปก็จะเป็นลำที่แก่นะครับก็คือมอดไม้ไผ่ไม่ค่อยเข้าทำลายเราก็สามารถนำไผ่ไปใช้ลำได้อย่างสบายนะครับ นี่คือข้อดีอย่างที่4ข้อดีอย่างที่5ก็คือ ไม่เป็นที่อาศัยของสัตว์มีพิษชนิดต่างๆอย่างเช่นพวกงูนะครับ การที่เราบริหารจัดการให้โล่งแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่า สัตว์อันตรายอย่างเช่นงูชนิดต่างๆก็จะไม่พึงประสงค์ที่จะเข้ามาอยู่นะครับเพราะว่ามันโล่งโปร่งอันนี้ก็สามารถทำให้สวนของเราเนี่ยปลอดภัยได้นะครับนี่คือข้อดีอย่างที่5ข้อดีอย่างที่6ก็คือตัดลำไผ่ไปใช้งานง่ายแบบไม่ยุ่งยากนะครับก็คือเรามีการบริหารจัดการกอให้โล่งแบบนี้ การตัดลำไปใช้ในแต่ละรุ่นในแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ตัดง่ายสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้คือ 6 ข้อดีของการตัดแต่งกิ่ง และก็สางกอไผ่เสริมให้ก่อนจบนะครับ ข้อควรรู้ในการปลูกไผ่ 1ละไม่ควรเลือกซื้อต้นกล้าไผ่ที่เพาะจากเมล็ด โดยที่เราไม่รู้สายพันธุ์และไม่รู้แหล่งที่มาชัดเจนนะครับ เพราะว่าการปลูกจากเมล็ดเนี่ย การันตีอายุได้จริง แต่ว่าความผันแปรทางสายพันธุ์ก็อาจจะมีสูงเหมือนกันนะครับ อย่างที่2ก็คือควรเลือกปลูกไผ่ที่มีลำตรงลำแกร่งแขนงน้อย แล้วมีไผ่อะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างมาให้อย่างเช่น ไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ฟ้าหม่น ไผ่เลี้ยงหนัก ไผ่สร้างไพร ไผ่เก้าดาว แต่ต้องเป็นเก้าดาวไร้หนามนะครับ ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ไผ่รวกดำ ไผ่ซางดำ ไผ่ปักกิ่ง ไผ่ยักษ์น่าน ไผ่มันหมู ไผ่แม่ตะบอ หรือแม้กระทั่งไผ่จีนลำเดี่ยว หรือไผ่มากินอย เป็นไผ่ลำเดี่ยว สายพันธุ์ไต้หวันนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ที่มีลำแกร่งลำตรง แขนงน้อยก็สมควรเอามาติดสวนไว้ ข้อควรรู้อย่างที่3ก็คือควรเลือกปลูกไผ่ในช่วงต้นฝนนะครับ เป็นดีที่สุดนะสำหรับคนที่ ไม่มีการวางระบบน้ำไม่มีแหล่งน้ำนะครับ การเลือกปลูกในช่วง ประมาณ ต้นเดือนพฤษภาคมหรือกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีการวางระบบน้ำนะครับ แต่ที่จริงก็สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลหากเรามีการดูแลเอาใจใส่มีการรองพื้นหลุม แล้วก็มีการวางระบบน้ำให้น้ำอย่างต่อเนื่องด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีของการตัดแต่งกิ่งสางกอไผ่ นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้สวัสดีครับ